สวัสดีครับ ทักทายกันย่ำเช้าอีกคือเก่าพี่น้องก็สวัสดีทุกคนทุกท่านละพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศ พอกันบรรยากาศหมอกเด้อพี่น้องมื้อนี้ พอกันอยู่ป่าลางมื้อนี้ เสาร์วันที่15ตุลาคมปี65พี่น้อง หลังจากเมื่อวานกับมื้อก่อนนี่ขึ้นเขาหมานสุดยอดอยู่พี่น้องแต่มื้อนี้ไปต่อบ่ไหว ก็เลยรอป่าลางกับยายเกด ลุ้นน้ำกันพี่น้องสิได้สิหมานบ่ บ่ได้ขึ้นเขาเด้อพี่น้องมื้อนี้เมื่อยหลายคือขึ้นเขาสองมื้อติดกัน มื้อนี้มาป่าล่างพี่น้อง ลุ้นน้ำกันสิได้สิมานบ่สิคือขึ้นเขาบ่ ลุ้นกับยายเกดพี่น้อง
สวัสดีค่ะคุณดูน้ำยาเกดด้วยจ้ามื้อนี้ตะวาโทษที่นะค่ะ
นั่นพอแล้ว ดอกใหญ่ๆพี่น้อง
ขึ้นมากก็พอเลย
เป็นเห็ดสุบเนาะเบิ่งแน่ดอกพี่น้อง้
แม่นจ้ะโอ ยปลายขาว
ปลายขาว เกิดตามขอนไม้บากเด้อพี่น้อง ดอกใหญ่แห้งพุ่น
ขึ้นผู้บ่ได้เมื่อย <laughs> โอ้ยคือดอกหนาแต่บางแน่ปลายขาว
ปลายขาว พอดีสุบปุ้ยนี่กลุ่มนี่
พี่ โอ้ย
มันคือคักแท้
สูบอิ่มเลยเด้อพี่น้อง <laughs> เอานี่
คูณ อ๋อเป็นเห็ดบดเห็ดล่มเห็ดขอนเห็ดปลาธรรมชาติล่ะพี่น้อง
ปาด ช่วงนี้น้ำเฮ็ดตัวนี้ละจ้า
ตามเห็ดบดนี่ล่ะช่วงนี้
บ่ได้ขึ้นเขาเด้อมื้อนี้มาอยู่ป่าลางกับยายเกดเด้อจ้า
ผุนทั้งปลายมีบ่
นี่
เป็นค้อนบากพี่น้อง บนเขาสิเป็นค้อนไม้ตะเคียน อย่างงามเป็นเห็ดซุปคือกัน เห็ดอ่อนอาจสิบ่มีเด้อพี่น้องช่วงนี้
ต้องรอเกิดใหม่เด้อจ้า
รอเกิดรอบใหม่พุ่นละ ก็บ่โดนดอกพี่น้องคาดว่า
น้ำหมอกหย่อยแห้งเด้มื้อเช้า
หมอกลงหนักๆนี่เกิดคักอยู่
ออกค่ะคุณงวดนี่อีก
ไปรอลุ้นน้ำกันพี่น้องมานี่ ที่ได้สิมันเห็ดหยังหลักๆสิเป็นเห็ดบดหรือว่าเห็ดผึ่งกับบ่แน่เด้อพี่น้องปลาลางมีหลากหลายเห็ดพี่น้องกันรอบปลาลางมีหอดเห็ดผึ่งให้เก็บบัดนี้
ได้เบิดทุกเห็ด
เป็นผึ่งคาไล่พี่น้องดอกแรกสำหรับคอมเมนต์2คลิปที่ผ่านมาคนส่องป่ากับยายเกดตอบบ่ทันก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง เมื่อวานตีกลับขึ้นเขาก็เลยบ่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้อง ปลาลางกับบ่หยอกคือกันพี่น้อง
พอกีไว้จะจักมือแล้วเหรอ
ปื้ย หลังเขียวบ่ยายเกด
นั่นจะบ้านเขียวแห้งเด้อค่ะนี่
เป็นเห็ดซุปล่ะพี่น้อง ออกตามขอนซี่ตัวนี้เป็นขอนซี่หน่อย
มื่อนั้นพ่อไว้ก็ขึ้นผู้เด้
ใหญ่เร็วเนาะใหญ่เร็วเถาเร็วแห้ง
ใหญ่เร็ว
แต่บ่ท่านกระด้างดอกพี่น้องยังซุปได้
ย่างจ้ะเขาเอิ่นเฮ็ดกำพึก
กำพืช ตัวนี้ส่งสดเดินทางไกลได้โดยบ่ต้องลวกต้องหนึ่งต้องไอ้นี่เด้อพี่น้องนี่
ตากแดดไปกินเฮิงๆก็ได้
ยามนั้นเอามาหั่นเป็นฝอยๆแกงใส่บักหอยพี่น้องก็แซ่บคือกัน
โอ้ยกันมาหมื้อก่อนเนาะ มือเขาขึ้นพูดตีมันสิงะ
เอาเป็นตะหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้รอปลาล่างกะ ช่วงเป็นตะหมานอยู่ ส่วนเห็ดผึ่งกำลังเห็นดอกเดียวเนาะ
แม่นจ้ะ สิเห็นไปเรื่อยๆนั่นละ ขึ้นผู้สองมือสอนพี่น้องเอ้ย
เมื่อคืนว่ามันตีไหวเนาะ ตอบคอมเมนต์พี่น้องรับค่าโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ ก็ตอบบ่ทันเบิดพี่น้องแต่ก็สัญญาว่าสิไล่ตอบเรื่อยๆล่ะพี่น้อง
กลับเมื่อนละ
ยายเกดกับคนส่องป่าซอยกันตอบเอง
โอ้ยน่าจะมีหลายๆขอนนี่เนาะ
ส่วนขอความหรือว่าไล่ทักมากอะ ตกข่างมาท่านได้ตอบก็หลายอยู่เด้อพี่น้องขออภัยหลายๆเพราะว่าเดินทางขึ้นเขาบ่มีสัญญาณพี่น้อง เอาพิตาหมานอยู่เสานี่ก็ได้
พี่ทางขาง
ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ ดอกแน่นี่เต็มตาเร็วแท้
ได้เลี้ยวเนาะเฮ็ดบดเนาะ ที่บ่คือเฮ็ดดิน
พูดกันพอค้อนสองค้อนคือเขาพอมือแหลกเนาะ
ส่วนรอบนี้ก็สิเป็นเห็ดปลายขาวเห็ดหลังเขียวเด้อพี่น้องเห็ดอ่อนขาดว่าสิมีหน่อยแล้วล่ะ จุ่มหนึงพี่น้อง
เกือบเกิน
เนาะเกือบเยียเก็บเกตถอยเหยียบ ดอกกำลังขึ้นใหม่พี่น้องกำลังผลตองอีกจุ่มหนึง มันสิมานทั้งผึ่งขาลายทั้งเห็ดบดบ่บัดนี้
โอ้ยยังดีแล้วกันแนว
พออีกบ่ยายเกด
โอ้ยพออีกเป็นตะหมานอยู่ตัวเราพญายเลียมซักเลย
ผึ่งขาลายบ่
แม่นจ้า
สองดอกยางงามตัวนี้
นอนถ่ายายเกดบ่เห็นยายเกดลายมือที่
เขาตามเห็ดบดอยู่สองมือพวกผึ่งขาลายผึ่งร่วมทั่วไปก็ยังพอได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องก็สิได้เก็บเรื่อยๆพุ่นละพี่น้องจนความสูญในดินเบิดพุ่นละ เอาอีกดอกหนึงขาลาย
มีแต่ดอกงามๆ
อีกดอกหนึงพี่น้องขาลายแม่นสิได้แกงหย่อนอยู่บ่นี่
แกงหวานเด้อเห็ดน่ะ
อีกเลยพี่น้องดอกหนึง
บ่จ่อไปบ่ได้เด้อเห็ด
หายากเนาะ เห็ดน้ำหมอกเห็ดปลายฝนต้นหนาวหวานดีเด้อพี่น้อง พออีกแล้วบ่
ก็อีกนี่
ตาดีแต่ดอกหนึงแกงได้อยู่พี่น้อง
โอ้ยยังแกงดีอยู่เด้อ
บานสวยอยู่ดอกหนึงยางงามพี่น้อง ตัวนี้เห็ดแดงหลังซ้ำ
ออกบ่หลายเนาะ
ดอกนี่ คุมหลุมอยู่พี่น้อง
จางโกบอยู่เนาะ
ขาบ่ยาวเนาะเห็ดหนาวเนาะ
บ่
ตัวนี้ก็หลังเขียวอีกพี่น้อง หมานทั้งเห็ดเผิงทั้งเห็ดบดเด้อพี่น้องบัดนี้ ตัวนี้เป็นหลังเขียวเก็บไปสูบโดนๆก็ได้พี่น้องตัวนี้ เกิดตามงาบาก
งาบ่แห้งบ่หลายเนาะ ออกดีคือกันนี่เพิ่นกันเพาะอันงาบาก
ฮะรอปลาล่างกับสิมานอยู่พี่น้องมื้อนี้มานทั้งเห็ดบด แล้วก็เห็ดผึ่งร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องผึ่งขาไล่พี่น้อง
บ่ยืนเนาะนอน
เห็ดหนาวบ่เยิน อีกดอกนึงพี่น้อง บานสวยอยู่แต่มีห้อยแทะ
โอ้ย
อู้ดอกสีได้เถาถิ่มเนาะ
เสียดายพอดีเป็นเสื้อ
ข้างคุณมีบ่
มีอยู่
ดอกนึงพี่น้อง
หมูบ่ออกคนออกเนาะ
นี่ดอกนึงขึ้นล่าเนาะดอกนี่
แม่นจ้ะ
สองจุ่มพี่น้อง
เอ้า ก็จะส่งหมานสองเห็ดอยู่ตัวละคนนี้
เป็นตาได้แกงหย่อนอยู่ดำพี่น้องยังแกงได้บ่ล่ะ
แม่น ได้
มันคือดำกระดอกกระเดีย
นี่มันก็สีบ่ตก
ขาวพี่น้องดอกยางงาม <coughs> เอาบ่ได้ขึ้นภูกับหมานอยู่เด้อพี่น้องออกบ่หลายก็พอได้แกงอยู่เนาะพวกเห็ดผึ่งเนาะ
ได้แกงอยู่จ้า
ลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ขึ้นเขาบ่ไหว คอยรอลุ้นอีกมือสองมือพี่น้องขึ้นเขาอีก สูงงามแห้งพี่น้องผึ่งขาไล่ ออกดำเนาะนี่เนาะ
ดำถือแดด
ผุนดอกหนึ่งบักใหญ่เลย
โอ้ยนี่ละข้าวแกงข้าวพริกข้าวเกลือดี
อ๋อ ก็สิหมานพอได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง พี่ทั้งหลังพี่ดอกหนึงยายเกด
แต่เกิดจังไดเนาะ
ดอกนึง บานแกงได้พี่น้อง
ได้เฮ็ดนานี่
โอ้ผลจุ่มหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
จุ่มหนึ่งพี่น้องคุณ ตัวนี้ขึ้นล่าเนาะนี่ เกิดลายอยู่ตัวนี้มันขึ้นล่าตัวนี้
เออเกิดละ
เก็ดได้บ่เบิ่งเบิ่ง แกงได้บ่
โอ้ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
แม่น
ได้บ่
ได้เฮ็ดนานี่ได้บ่ถือฝน
มันเปื่อยเนาะ
เออ
เห็ดหนาวพี่น้องงาม เอาโฮมนี่เกิดลายน้อยจะเกตพี่ตัวนี้เถา
แม่นจ้ะ
อุ้ยตาสีดายสามดอกอยู่นี่ ขึ้นล่าโอ้นี่ดอกนี้ได้อยู่ จะเกตนี่ นี่ยังสวยอยู่ดอกนี่
โอ้ ออกห่างกันเนาะ เฮ็ดนานี่มึงมันหนาวบ่มันคือขาสั่น
<laughs> ว่าจังไดยายเกตบาทนี่
ค้อนบินของแท้พี่น้องเอ้ย
เจอแล้วพี่น้องค้อนบินของแท้
แต่ว่าหังเป็นเฮ็ด ปลายขาวหลังอันนี้เนาะนั่น
เห็ดซุปเห็ดซุป
เฮ็ดสูบ
เอาเกือบหลังเขียวพี่น้อง เฮ้ย
ข้าจะนำผู้ที่เราพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ขึ้นผู้กับมันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
มันละเนาะขี้ค้อนไปเด้อ
เอาเดี๋ยวถอยขี่ค้อนไว้ก่อน
มันสิบิน
ตรงนี้พี่น้อง <laughs>
<laughs>
โอ้ยคนสิหมานพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขึ้นเขากับมัน
มันละเนาะ
เอาลุยเกตนั่งค้อนไว้ละ
โอ้นางค้อนไว้เด้อพ่อใหญ่เหลี่ยมซักมันสิบิน
<laughs> เต็มตาแท้พี่น้องบ้านนี้
โอ้ยให้เต็มแน่ อุ้ยงามแน่ละพุ่น
ดอกยางงามเนาะ
ดอกหนาแห้ง
ดอกผู้ดีซุปพี่น้องทรงสดใดเด้อไอ้รุ่นนี้
แม่น
เดินทางไกลได้ ถ้าเป็นปลายขาว อันอ่อนๆนั่นบ่ได้เนาะยายเกด
บ่ได้บ่ได้ค่ะรุ่นนี้บ่มีปัญหาเลยค่ะนี่
ถ้ารุ่นนี้ส่งได้เลยนี่
อุ้ยมันก็สิเต็มแล้วนี่
เต็มบ่อยู่เต็มตาแท้มื้อนี้
อ้าวดอกไงดอกงามแม่พี่น้องเอ้ยหนาแห้ง
เอา ช่วงเช้า ได้จักขอน
ในสอง
แล้วก็ตามเฮ็ดผึ่งพี่น้อง ตามเฮ็ดผึ่งไปมากก็ได้แกงนึงนี่ล่ะเลยเปลี่ยนแผนพายายเกดมาอีกไม้หนึ่ง
อุ้ยไง
อุ้ยเนาะ เราตามปลาซี่ล่ะพี่น้องหาตามขอนซี่ที่มันล่ม
ดอกบ่ได้คนส่องปลาหลายไม้
คนส่องปลาไปได้เบิดสุหมาย
ไม้นี่บ่มีก็ไปไม้ไม้พี่น้อง ถ้าอยู่ดอกไม้บ่ได้ขึ้นผู้
บ่ บ่หมานบ่เมื่อพี่น้อง บ่ได้เก็บแต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดต้องได้เก็บทุกมื้อ
ว่าสิหยุดพักมันสิแม่นบ่ <laughs> บอกกันไว้ว่าสิพักได้มื้ออื่น
เมื่อยหลายเนาะ บอกกันไว้ว่าสิพักมื้ออื่นเมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย มาเมื่อยขึ้นเขาสองมื้อแต่ก็คุ้มอยู่เด้อพี่น้อง คุ้มค่าอยู่
มือแรกตีมโผดเนาะ
มื้อแรกมันคักแห้ง
อุ้ยมือนี้ก็คักคือกันเอาตาใหม่มาเนี่ย
เต็มแล้วเนาะบาดนี้
ยัดบ่ลงละเออ
เต็มไปตาหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง บาดนี้ยายเกดสิเก็บใส่ตาเฮ็ดผึ่งเด้อบาดนี้ เฮ็ดผึ่งก็ได้แกงอยู่ได้พี่น้องนั่น
กวานเครื่องตาคือกันเด้อ
นั่น เป็นผึ่งขาลายแล้วพี่น้องได้แกงหนึ่งอยู่ เอา
มาพี่
ลุยต่อเฮาบาดนี้
ด้วยเอ็นแล้ว
เฮ็ดซุปพี่น้องเฮ็ดซุป
คักขนาดเนาะคันบ่มาเลยเป็นเห็ดกระด้างเลยแล้วนี่ ปญเรียมบนว่า
อีก3 มื้อเป็นเฮ็ดกระด้าง
แมน
3-4 มื้อเป็นเฮ็ดกระด้าง
อย่าเด้อ
แต่พี่น้องไทยทั้งเอินแม่นอ่อนแม่นหยังเพิ่นเกินเฮ็ดกระด้างคือเก่า
<laughs> ใส่รอยเอ็ดบานยายเก๋คือกัน
<laughs> ไทยละเอ็ดบานยายเกดก็เอินเฮ็ดกระด้างเด้อพี่น้อง
เฮ็ดกระด้าง
แต่บ้านคนส่องป่าเอินเฮ็ดโบดถ้ามันแห้งอันเอินเฮ็ดกระด้างพี่น้อง เอาทั้งพี่ก่อน
ไปทางไหนเอาบ่เห็นเลยนี่
สองดอก
สองสาม สอง
ถ้าดอกอ่อนแกงได้เพิ่นเอินเฮ็ดบดอ่อนพี่น้องทั้งนี้
ทางผลเฮ็ดกระด้างอย่างเดียว โอ้นางเก็บกันพี่น้องเลย
พี่น้องทั้งร้อยเอ็ดคันเฮ็ดดอกอ่อนเพิ่นก็เอินเฮ็ดกระด้างอ่อน อุ้ยหน่อยยายเกด
มีปลายขาวได้ตัวนี้
ปลายขาวหมดได้แถะนี่
แมน
มันหวาน เอาซุปได้พี่น้องซุปได้
นางเก็บแบบชิวๆเลย
ต้มดีๆแล้วนำมาตำเนาะ
แมนจ้ะ
ตำไม่ว่าทุบพี่น้อง ใส่สากนี่ละทุบทุบทุบใส่เกียงให้ละเอียด ละเอียดซ้ำเจ้าของกินได้ล่ะพี่น้อง เครื่องปรุงมีหยังยายเกดเนี่ย
โอ้ก็มี
ปนกบใส่น้ำบ่
ปนกบใส่ก็ได้แล้วแต่ผู้มากค่ะ
มันมีกบปลาทูก็ได้พี่น้อง
ยายเกดตามหมดซื้อแล้ว
หอมกับผักแพรวละพี่น้องเข้ากันกับไอ้ซุปเห็ดนี่ หัวในง่าใส่จักหน่อยว่าสุดยอดอยู่
เขาทาอยู่เด้ เว้ยตัวนี้
ฮะ
แต่เมื่อวานอ่อนเลยนี่
เมื่อวานอ่อน หมานคักหมานแน่เด้อพี่น้อง
คุณหมด คุณหมดเดี๋ยวก็กินทาขนาด
พูด พูด เอาเก็บรถยายเกดเดี๋ยวแผ่นกล่องให้พี่น้องเบิ่ง เก็บเห็ดขนาดยายเกด3 มื้อมานี่ เป็นฤดูกาลเห็ดบดเห็ดล่มพี่น้อง แต่ว่ารอบนี้เริ่มเทาแล้วเด้อพี่น้องเริ่มปลายขาวเริ่มหลังเขียวละ ดอกอ่อนเริ่มมีหน่อย แต่ก็สิมีรอบใหม่อยู่พี่น้อง
นี่ละหนาวไหมนี่ละเฮ็ด
หนาวแห้งๆหนาวน้ำหมอกเนาะ
ขี่รถจนปากสั่นนี่โอ้ยดอกหนาขาใหญ่
หนาวกับคากช่วงกลางเดือนพฤศจิกาเนาะ
แม่น
น้ำหมอกลงพี่น้องเกิดอีก ดอกหนาตัวนั้น
เขาได้เอาถุงมาอยู่บ่หรอพญเหลี่ยม
เต็มอีกแล้วบ่นั่น
ห่วย
โอ้ย ขอเดียวเต็มสองตาเลยพี่น้องบ้านนี่
เฮ้ยบางทีละพี่
เอาสิ มีแต่ดอกงามๆ
มันยังหลายอยู่ใด
เดี๋ยวหาถุงให้ก่อนเด้อ
เก็บยำ เออ
เด้ให้มันพอไปยัง
<laughs> เตรียมพร้อมเนาะ
เฮ้ยเตรียมพร้อมตลอดคนส่องป่านั่น
<laughs> ขอทาขอทา
เอา เต็มสองตาพี่น้องรุ่นน้ำกันถุงตัวนี้10 โลสิเต็มบ่
เต็มกันเป็นแนวนี่
ถ้าเต็มถุง10 โลนี่ถือว่าคุ้มอีหลีพุ่นละน้อยยายเกด
แม่นจ้ะ
บ่ได้ขึ้นเขาบ่ได้ย่างเมื่อยปานใดเด้อพี่น้องเป็นป่าพื้นราบข้างล่างนี่ล่ะ
เอาใส่ก้อนอันนี้ก่อน
นี่ละ
คันว่าแต่พอม้วนม้วนในเฮ็ดอยู่
เป็นสั้นๆอยู่เนาะ
<laughs>
อันนี้พอเฮ็ดนี่
ตัวนี้ปลายขาว
ปลายขาวคันเมื่อวานนี่แกงไหนได้นี่
แม่นแม่น
แต่มื้อนี้ก็สิเป็นเฮ็ดซุปละพี่น้องหลักๆ
เริ่มสิมีแต่เฮ็ดซุปหรอกค่ะโอ้ยเป็นตันเลยตัวนี้
ถ้าบ่รอรอบใหม่ พี่น้องที่ทักทายเขามากะ รอรอบใหม่เด้อพี่น้อง เอาทำงานแป๊บเดียวเรียบร้อยเลยเนาะยายเกด เกี่ยงค้อนเลยบาดนี้ สรุปค้อนนี่ได้ตาสองตาเนาะ
แม่น
สองตากับที่เก็บมาก่อนล่ะพี่น้อง จื้อไว้เด้อค้อนนี่เด้อ
โอเค
เต็มทั้งสองตาพี่น้องหมานแต่เสาเลยมื้อนี้ ก็บ่ได้ย่างเมื่อยคือขึ้นเขา รุ่นน้ำกันถุงนี่สิเต็มบ่พี่น้องนี่ ถ้าเต็มนี่10 โลผมได้ถุงนี่
คือจะเต็มนะ
เปิดหูก่อน <laughs> หนึงพี่น้อง ตัวนี้ก็เฮ็ดซุปเนาะ
แม่นจ้ะ
เกือบหลังเขียวแหละเด้อตัวนี้ โอ้บ่เกือบแล้วหลังเขียวแล้ว
หลังเขียวแล้ว ตอนนี้บ้านเขียวแห้ง
<laughs> น่ะ เป็นเห็ดซุปแล้วพี่น้องมื้อนี้
เฮ้ยเฮ็ดสุกก็ดีเลยเด่น
ดีแล้ว
เขาบ่ได้ไปไกลเนาะ
โอ้ บ่ได้ไปไกลรอบป่าล่างนี่ล่ะพี่น้องป่าแถวบ้านหนองเมฆนี่ล่ะ การหาก็หาตามป่าไม้ซี่ล่ะพี่น้องหาตามงาตามกิ่งที่หักลง
เขาบอกก่อนสิได้หลายอยู่เนาะ
เขาเอาก่อน มันไก่เด้
แม่นอยู่
พี่น้องสำหรับคลิปวันที่25บ่ยเกต
แม่นจ้า
25 ตุลาคมปี65พี่น้องกสิขอเป็นคลิปบ่ยาวปานใดเด้อพี่น้อง พายายเกตหาอยู่ป่าลางมื้อนี้ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เต็มสองตาเนาะยายเกต
แม่นอยู่จ้า
เต็มสองตาจนได้ใส่ถุงอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าสิเป็นเห็ดซุปพี่น้อง ส่วนเห็ดอ่อนบ่มีพี่น้องหมดแล้วต้องรอรอบใหม่ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ <coughs> หาอยู่ป่าลางหมานหอดเห็ดผึ่งพี่น้อง เห็ดผึ่งกับเห็ดบดซุปเต็มไปสองตา ถ้าหาต่อก็สิพอได้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเมื่อยหลาย <laughs> ยายเกดเบิดแห้งขึ้นเขาสองเมื่อวังหันเบิดแห้งอีหลีบ่ว่าแต่ยายเกดละพี่น้องกับผมก็คือกัน
แม่ ของคือเอาไปบ่ได้ลูก
<laughs> มันแทบบ่ได้พักแล้วพี่น้องเขาป่าทุกมื้อกับมันทุกมื้ออยู่พี่น้อง ขันใจบ่รักก็เฮ็ดไปบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง อาศัยใจรัก นำประสบการณ์นำหูป่าหูค้อนนำละพี่น้องค่อยได้ค่อยหมัน สำหรับคลิปวันที่25เนาะ
แม่นจ้า
25 ตุลาคมกาคือสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ละพี่น้อง พอกันคลิปใหม่มือใหม่เป็นคลิปสั้นๆพี่น้องพอได้กลับไปพักผ่อนนำ คอยพอกันคลิปใหม่มือใหม่พุ่นละพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังได้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันใหม่พี่น้องเอายายเกต
สวัสดีค่ะยังไปหล่นน้ำยายเกดกับคนส่องป่าไม่เด้อจ้ามือไม่พุ่นละ
มื้ออื่นจักสิพักจักสิไปก็ค่อยรอลุ้นพี่น้อง
หอดมือเสากัน
<laughs> เมื่อยหลายว่าสิพากันพัก พอตื่นยามมื้อเช้าบางเทื่อก็บ่ได้พักเด้อพี่น้องใจคิดไปทางใหม่ คิดฮอดป่าก็ไปคือเก่า คอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่นพุ่นละพี่น้องว่าสิไปหรือสิอยู่สิพักผ่อนหรือสิเข้าป่าขึ้นเขาก็คอยรอลุ้นพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องกลับบ้านก่อน สวัสดีครับ